สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นเกือบจะไม่ทันนะครับท่านผู้ชมเลยมาช้าไปเล็กน้อยถึงปานกลางนั้นโดยตอนนี้ครับท่านมีสถานการณ์มากมายนะครับท่านผู้ชมทั้งเหตุการณ์ของเมียนมาหรือว่าพม่านั้นได้ทำการยึดอำนาจและก็ต้องจับตามองครับท่านว่าประเทศใดนั้นจะ แสดงความยินดีกับประเทศพม่าเป็นประเทศแรกนั้นไม่ทราบว่าจะมีลุงคนหนึ่งนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านหลังจากนี้ไปที่ไหนนั้นอาจจะต้องหาปี๊บไว้คุมหัวกระบาลแล้วหรือไม่นั้นก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านอาจจะยัดขี้ไก่จากฟาร์มใครคนหนึ่งหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองครับท่านแต่ที่ไม่ต้องจับตามองแล้วตอนนี้คือสรยุทธครับท่านอาจจะได้เฮอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวพักโทษนะครับท่านผู้ชม พ้นคุกมีนาคมนี้ราชทัณฑ์ชงพักโทษกรณีพิเศษพ้นคุกเดือนมีนาคมนี้ครับท่านโดยออกมาทางสื่อนะครับท่านผู้ชมว่าน่าจะ วันที่14มีนาคมนี้ติดกำไล EM นับถอยหลังสรยุทธใกล้พ้นคุกค่า14มีนาคมนี้แล้วก็ต้องอบรมโครงการโคกหนองนาแล้วก็ติดกำไล EM ครับท่านก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวและสำหรับที่ประชาชนทั้งหลายกลุ่มคณะราษฎรนั้นนะครับท่านผู้ชมได้ไปที่สภ.ภูเขียวและไปตั้งเต็นท์ครับท่านจุดกลางแดดจุดกลางเต็นท์นะครับท่านเส้นกรณีราษฎรนั้นตอนนี้ก็ย้ายแล้วผู้กำกับสภ.ภูเขียวเส้นราษฎรปิดโรงพักแขวนป้ายปฏิรูปสถาบันก็ต้องจับตามองอีกทีครับท่านส่วนมรสุมลุงพลตัดไม้กฐินป่าพ่วงยูทูบเบอร์อีก13รายนั้นตอนนี้ก็งานเข้าอย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชม ตามติดชีวิตลุงพลครับท่านแล้วก็ยูทูบเบอร์13รายนั้นที่มีส่วนไปการช่วยในการตัดไม้นะครับท่านผู้ชมโดยไม้ที่ตัดนั้นเป็นไม้กฐินป่าครับท่านสูงราว 12-14 เมตรนั้นมรสุมลุงพลก็จะตามมาอย่างชั่วนาตาปีโดยตามติดชีวิตลุงพลครับท่านแม่มึงเอ้ยตามจนติดจริงๆติดที่ว่าคือติดคดีหรือไม่อย่างไรนั้นป่าไม้ก็ไปเช็คแล้วครับท่านต้นไม้อันนั้นนั้นก็นะให้ลุงฟังอยู่นั้นก็อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดลุงแต่มาที่ข่าวของพรรคประชาธิปัตย์กันก่อนครับท่านเราจะข้ามผ่านไปได้อย่างไรหลังจากที่มีกระแสออกมามากมายก่ายกองโดยมาแล้วครับท่านแมลงสาบส่งเข้าประกวดหรือเปล่าใบก้อนในมือจะสั่นไหมไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าจุรินทร์ลั่นถ้าเป็นแกนนำรัฐบาลจะเปิดทางให้เจ้าของเดิมลงสมัครสสนะครับท่านผู้ชมเจ้าของเดิมที่ว่านั้นก็คือเทพไทยเสนพงศ์ครับท่านหลังจากที่ศาล มีมตินะครับท่านผู้ชมศาลรัฐธรรมนูญนั้นให้พ้นสมาชิกภาพการเป็นสสแล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปีนั้นแล้วก็ได้ส่งน้องชายตัวเองลงในการเป็นผู้แทนของสสนครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ชมพรรคพลังประชารัฐก็ไม่ยอมครับท่านส่งลงด้วยแต่มาที่หัวหน้าเผ่ากันก่อนครับท่าน โดยจุลินนะครับท่านไม่ใช่แลคโตบาซิลัสนะคาซีมีที่มีจุลินทรีย์ 87,000 ล้านตัวแต่อย่างใดแต่จุลินพรรคประชาธิปัตย์ครับลั่นถ้าประชาธิปัตย์เป็นแกนนำรัฐบาลจะเปิดทางเจ้าของเดิมส่งสมัครสสครับท่านอุ้ยตายแล้วตายแล้วอันนี้ไม่ได้หูฝาดอย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมตาผมก็ยังดีอยู่ไม่ได้ฝาดแน่โดยจุลินลั่นถ้าประชาธิปัตย์เป็นแกนนำรัฐบาลอุ้ยหลังจากแพ้แล้วแพ้อีกซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาเป็นเวลา20กว่าปีนั้น ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ตั้งแต่มีพรรคไทยรักไทยแล้วก็มีชายคนหนึ่งชื่อทักษิณชินวัตรนั้นได้มาก่อตั้งพรรคไทยรักไทยนั้นพรรคประชาธิปัตย์ของผมนั้นก็ไม่เคยชนะอีกเลยอ่ะไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีหน้าออกมาบอกว่าถ้าเกิดเป็นแกนนำรัฐบาลเปิดทางเจ้าของเดิมลงสมัครส่งสมัครสสนั้นนะครับท่านก็เรียกว่าอันนี้เข้าตัวเองแท้ๆเลยนะครับท่านผู้ชมโดยจุรินทร์ครับท่านแลคโตบาซิลัสหรือเปล่าไม่แน่ใจรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์ผู้ชอบไปตัดริบบิ้นอย่างชั่วนาตาปีลั่นถ้าประชาธิปัตย์เป็นแกนนำรัฐบาลจะให้เจ้าของพื้นที่เดิมส่งสมัครสสยัน5 กุมภาทราบชื่อผู้สมัครของพรรคอย่างเป็นทางการเผยการค้าไทยเมียนมาหลังมีการยึดอำนาจยังไม่กระทบนะครับท่านผู้ชมโดยยังไม่กระทบนั้นเพราะว่าไม่ทำอะไรเลยหรือเปล่านั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องให้ดูเป็นการยืนยันก่อนครับท่านว่าเป็นเรื่องจริงไม่ได้มีการบิดพลิ้วอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าข่าวนี้นั้นจะเป็นแกนนำรัฐบาลนี่คงต้องรออีก100 กว่าปีอ่ะเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเป็นนักพ่ายแพ้มืออาชีพครับท่านก็ต้องข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนมาที่นักข่าวคนดังครับท่านดังเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั้นเป็นนักข่าวที่ผมชอบด้วยนั้นไม่เหมือนกับบางช่องครับท่านที่มี3นิ้ว4นิ้วนั้นนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้สรยุทธสุทัศนจินดาครับท่านโดยมติชนออนไลน์ก็ส่งเข้ามาประกวดเข้ามาโดยพักโทษพ้นคุกมีนาคมนี้สรยุทธเฮราชทัณฑ์ชงพักโทษกรณีพิเศษพ้นคุกเดือนมีนาคมนี้แล้วก็ติดกำไล EM ครับท่านโดยศาลได้ตัดสินนะครับท่านผู้ชม นายสรยุทธสุทัศนจินดาผู้ต้องถูกศาลพิพากษาจำคุก6 ปี 24 เดือนเมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมาว่าก่อนนี้กรมราชทัณฑ์จะได้ลดโทษตามอัตราส่วนพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษนั้นนะครับท่านผู้ชมสุดแท้แต่นั้นโดยวันที่ 14 มีนาคมนี้และจะได้ออกจากเรือนจำนะครับท่านคือวันที่ 14 มีนาคมนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปโดยนายสรยุทธจะต้องเข้าอบรมโครงการโคกหนองแห่งน้ำใจและความหวังก่อนออกจากเรือนจำและต้องติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวเหมือนที่คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนั้นติดไปคือกำไล EM ครับท่านรวมทั้งต้องรายงานตัวกับพนักงานคุมประพฤติตามนัดด้วยนั้นก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยได้มีกระแสข่าวอย่างหนาหูกันเลยทีเดียวว่าจะมีการย้ายช่องครับท่านโดยช่องที่ว่านั้นคือช่อง7นะครับท่านผู้ชมมาฝากไทยรัฐก็บอกว่า ช่อง7ปฏิเสธข่าวลือแล้วครับท่านหลังจากที่สรยุทธเตรียมซบวิกหมอชิดนะครับท่านมีข่าวแพร่สะพัดมาอย่างมากมายนั้นโดยช่อง7ปฏิเสธข่าวลือสรยุทธเตรียมซบวิกหมอชิดหลังพักโทษกรณีพิเศษครับท่านก็เป็น สิ่งที่ช่อง 7 ออกมานะครับท่านผู้ชม ทางบอร์ดล่าสุดช่อง 7 HD ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวโดยนายพัฒนาพงษ์หนูพันธ์รักษาการกรรมการผู้จัดการกล่าวถึงตามที่สื่อหนึ่งเผยแพร่ข่าววันนี้คือสรยุทธเตรียมย้ายช่องไปช่อง 7 ทางช่อง 7 HD ขอยืนยันว่าข่าวลือดังกล่าวไม่เป็นความจริงจึงขอปฏิเสธข่าวดังกล่าวนะครับท่าน ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชม ส่วนด่วนครับท่านแต่ตอนนี้ไม่ด่วนแล้วแน่เพราะว่าที่สภ.ภูเขียวนั้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้มีข่าวออกมานั้นว่ามีตำรวจบางกลุ่มนั้นตามไปถึงที่พักหรือว่าอะไรของเด็กนักเรียนนั้นนะครับท่านผู้ชมก็เลยส่งผลให้กลุ่มม็อบราษฎรนั้นไปจัดหน้ากลางเต็นท์นะครับท่านผู้ชมหน้าสภ.ภูเขียวแล้วก็ได้มีการแขวนป้ายปฏิรูปสถาบันนั้นนะครับท่านก็ส่งผลให้งานเข้ารัวๆเลยโดยข่าวสดออนไลน์ส่งเข้าประกวดมาวันนี้นี่เลย2 กุมภาแต่ว่าเมื่อ 10:18 น.นะครับท่านด่วนตอนนี้ไม่ด่วนแล้วนะ ย้ายแล้วผู้กำกับสภ.ภูเขียวเส้นราษฎรปิดโรงพักทวงคำขอโทษคุกคามนักเรียนครับท่านโดยสั่งย้ายผู้กำกับสภ.ภูเขียวเข้าศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค 3หลังปล่อยให้กลุ่มราษฎรแขวนป้ายหน้าโรงพักทวงคำขอโทษคุกคามนักเรียนราษฎรออนทัวร์นะครับท่านผู้ชม โดยก็โดนย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่าน ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโดนเส้นไปอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยพลตำรวจโทภานุวัฒน์หลักบุญครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3เป็นผู้สั่งย้ายนั้นนะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องจำชื่อเขาไว้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวว่า ก็เป็นสิ่งที่น่าจับจ้องนะครับท่านผู้ชมโดยรัฐพันลึกหรือว่ารัฐนี้นั้นจะใช้วิธีการแบบ ไม่ยั้งกันเลยทีเดียวแล้วครับท่านหลังจากที่เมื่อวานนั้นมีกลุ่มชาวเมียนมานั้นได้ไปประท้วงหน้าสถานทูตเมียนมาหรือว่าพม่านั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีคนบางกลุ่มนั้น ไม่ต้องบางกลุ่มเลยครับท่านไม่ทราบว่าเป็นตำรวจตชด.หรือว่าอะไรนั้นได้มีการเข้าไปสลายการชุมนุมนะครับท่านก็นับว่าเป็นประเทศแรกเลยหลังจากที่ทั่วโลกลุมประนามรัฐบาลเผด็จการทหารพม่าในการยึดอำนาจนะครับท่านผู้ชม โดยให้เขาอ้างว่าจะมาอยู่1 ปีครับท่านก็ทำให้ผมหวนนึกไปถึงเพลงอุ้ยคืนความสวยคนในชาติหรือว่าเพลงอะไรแล้ววะอ๋อ เราจะทำตามสันดานนั้นนะครับท่านผู้ชมขอเวลาอีกนานเหลือเกินก็อาจที่จะดูไทยเป็น ไอดอลหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยพม่านั้นยังขาดหม่องที่ว่านั้นคือหม่องวิษณุครับท่านแล้วก็หม่องมีชัยนั้นก็น่าจะ มีการโทรปรึกษากันหรือไม่นั้นก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมอย่าไปเชื่อข่าวลืออย่าไปพูดอย่างนั้นมันไม่ดีเดี๋ยวพูดให้เอ้ยไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้มีในข่าวแต่อย่างใดครับท่านแต่ที่แน่ๆคือตำรวจผู้กำกับนี้สภ.ภูเขียวโดนย้ายแล้วนะครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าจับจ้องอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยทรายเจริญบุระอะไรนั้นก็ได้ไป ไปให้กำลังใจอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นการเข้าร่วมอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วครับท่านแล้วก็ทางฝ้าของดีเจมะตูมตอนนี้นะครับท่านหลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาว่าจบที่ศิลปากรจริงหรือเปล่านั้นตอนนี้ทางต้นสังกัดก็ได้ออกมาบอกแล้วครับท่านว่า ไม่ได้จบที่ ไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมตามที่มีข่าวลือแต่อย่างใดนั้นทำให้เกิดอาการโดนทัวร์ลงอีกครั้งครับท่านว่าเป็นการ โฆษณาที่จบปลอมหรือเปล่านั้น ก็ตอนนี้สอที่โดนตำรวจเรียกไปสอบแล้วปมปกปิดไทม์ไลน์นั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมส่วนมาที่พลเอกประวิตรครับท่านถ้าเดินเต้นตรงเอียงเจ้าของถ้าเดินในตำนานนะครับท่านผู้ชมไม่สามารถที่จะมีใครมาเดินตามได้โดยจะมีการพยุงนะครับท่านผู้ชม ลงจากบันได จะเกาะใครไว้สักคนหนึ่ง แม่มึงเอ้ยเดินจะไม่รอดแล้วนะครับท่านผู้ชมก็สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์ของผมไม่ใช่พลเอกประวิตรของผมนั้นอย่าไปกินเห็ดถังเช่านะนึกขึ้นได้พลเอกประยุทธ์ของผมไอ้ประวิตรน่าจะซื้อยาของกะละแมพัชรศรีเบญจมาศมากินก็น่าจะทำให้พลเอกประวิตรของผมนั้นแข็งแรงอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวสมองก็จะดีด้วยนั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยพลเอกประวิตรครับท่านผู้ไม่รู้อะไรเลยลั่นพฤหัสนี้พลังประชารัฐขอส่งผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีธรรมราชเมินจุลินบอกให้เบรกนะครับท่านผู้ชม โดยจุลินก็ได้ออกมาแซะครับท่านอย่างที่แถลงไปแล้วนั้น โดยลั่นถ้าตัวเองเป็นแกนนำรัฐบาลจะเปิดทางเจ้าของเดิมลงสมัครสสโอ้ยนะว่าซื้อยาตาย10 ปีดีเหมือนเดิมตื่นมาอีก7 ครั้งนั้นยังไม่ชนะเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมโดยประวิตรครับท่านลั่นพฤหัสบดีนี้พลังประชารัฐขอผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชสีมาไม่ใช่นครศรีธรรมราชเมืองจุลินขอให้เบรกชี้เป็นเรื่องประชาธิปไตยโอ้โหอ้างประชาธิปไตยด้วยครับท่านย้อนกลับประชาธิปัตย์พูดเองใคร สมัครก็ได้พร้อมย้ำไม่ส่งผู้ว่ากทมในนามพรรคนะครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าจับจ้องอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวว่า ถ้าเกิดส่ง ผู้สมัครผู้ว่าในนามพรรคพปชรนั้นอาจที่จะส่งผลให้พลเอกจักรทิพย์ของผมนั้นอาจที่จะซวยได้หรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้นั้นพรรคแมลงสาบเริ่มจะออกมาหาซีนอย่างชั่วนาตาปีแล้วไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันแล้วก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนายกสั่งโรงเรียนอะไรวะเนี่ยเอกชนคืนเงินผู้ปกครองถ้าพบเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเกินจริง แล้วก็พลเอกประยุทธ์ของผมนั้นก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับท่านว่าตาตายายทั้งหลายที่โดนเลี่ยงเก็บเงินนั้นไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวตัวเองจะจัดการให้แล้วก็แฮชแท็กไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังด้วยฮะโดยส่งผลให้ประเทศอื่นนั้นแซงหน้ากันไปอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั้นก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นมาครับท่านโดยตอนนี้แม่มึงเอ้ยไม่รู้ว่าจะมีอะไรหลังเราไปมากกว่านี้แล้วนั้นก็ต้องติดตามสถานการณ์ข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางการเปิดเรียนวันแรกนั้นแล้วก็ได้มีแฮชแท็กสนั่นทวิตเตอร์เลยว่าสนับสนุนเลื่อนเปิดเทอมนั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยเปิดเรียนวันแรกก็พบนักเรียนติดโควิดนะครับท่านที่จังหวัดอะไรจังหวัดหนึ่งนั้นไม่ขอเอ่ยครับท่านเดี๋ยวจะซวยอีกได้นั้น ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้นั้นข่าวมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ส่วนลุงพลฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวตอนนี้อัจฉริยะตามบี้จี้อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านโดยยังอยู่นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ลุงพล ที่ผมชื่นชอบหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านไม่น่าจะใช่ได้ไปเดินทางไปฟ้องอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับท่านข้อหาหมิ่นประมาทอะไรนั้นก็โดนอัจฉริยะจัดให้อีกหลายดอกเลยครับท่านตอนนี้มรสุมลุงพลและยูทูบเบอร์นั้นถาโถมเข้ามาครับท่านตอนแรกนั้นถ่ายตามติดชีวิตลุงพลนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ถ่ายไปถ่ายมาครับท่านติดจริงๆคือติดคดีลุกป่านะครับท่านผู้ชมแล้วก็โค่นต้นไม้ในป่าสงวนนั้นก็ไม่ทราบว่าแฟนคลับลุงพลนั้นจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางหรือว่าจะดีใจนั้นผมก็ไม่อาจทราบได้แต่ที่ทราบแน่ๆคือยูทูบเบอร์ที่อยู่ในข่ายครับท่าน12คนนั้นก็ได้หายไปจากหมู่บ้านกกอกครับผู้ที่ไปช่วยลุงพลตัดไม้กระถินป่านั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ที่ไปช่วยลากอะไรนั้นโดนหมดครับท่านส่วนป้าคนหนึ่งนั้นป้าตอเต่าผู้ซึ่งดังควบคู่กับลุงพลมาอย่างชั่วนาตาปีนั้นก็โดนด้วยว่าอยู่ในสถานที่เกิดเหตุแล้วทำไมไม่ยอมสั่งห้ามนั้นก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยเรียกว่าซวยเป็นฝูงเลยครับท่านก็แน่ว่าลุงพลโทรไปถึงปรึกษาเอปรินานะ เอเหรอเป็นยังไงบ้างเนี่ย เราโดนเหมือนกันแล้วนะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวต้องไปปรึกษาพี่สิจ้าก่อนเหรอนะครับท่านผู้ชมก็กระแสข่าวก็ได้ออกมาแล้วครับท่านว่าศิระเจนจาคะนั้นจะประท้วงแหลกนะครับท่านผู้ชมถ้ามีการพาดพิงอะไรในสภาอย่างที่ออกมานั้นแล้วก็จะแจ้งความมั่วไปหมดนั้นก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยเอปรินาวันก่อนเป็นแกนนำม็อบครับท่านได้ไปส่งเรื่องให้กับแลมโบ้อีสานไอ้แลมโง่นี่มันก็ไปบอกพี่ศิระเอ้ยพี่ศิระหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านอันนี้เป็นละครนะครับท่านผู้ชมศิระก็มาปรึกษาเอเฮ้ยเอทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวเราพอไอ้นู้นนะเราจะประท้วงเลยสักพักเฮ้ยอ๋อไอ้ขูดหินปูนมานี่มานี่มาก่อนไพบูลย์น้อมนำก็มาด้วยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่านี่เป็นแค่ละครครับท่านละครไม่ใช่หลังข่าวนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นละครที่ผมเล่าให้ฟังหรือไม่อย่างไรนั้นเราก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านก็จึงเป็นกระแสข่าวที่ผมรวบรวมมาแถลงนะครับท่านผู้ชมโดยคาดรัฐประหารเมียนมากระทบเศรษฐกิจหนักสิงคโปร์นะครับท่านผู้ชม ก็รู้สึกว่ามีประเทศไทยประเทศเดียวมั้งที่ตอนนี้ยังไม่ได้ออกมา ในการให้ความเห็นเหมือนประเทศอื่นๆนั้นนะครับท่านผู้ชมโดยคาดรัฐประหารเมียนมากระทบเศรษฐกิจหนักสิงคโปร์ฮ่องกงลงทุนมากที่สุดครับท่านก็ต้องจับตาอีกทีนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีการถอนการลงทุนไปหรือไม่นั้นแล้วก็อีกประเทศหนึ่งที่จะเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็คือประเทศญี่ปุ่นครับท่านเพราะว่ามรสุมเยอะอย่างเหลือเกินมาลงทุนในไทยก็เจอยึดอำนาจรัฐประหารที่พม่าก็เจออีกนั้นต้องจับตามองครับท่านว่าจะ ถอนอะไรไปอีกหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่จับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ผมจะพูดอะไรมากไปนั้นก็ไม่ได้ครับท่านเดี๋ยวก็เป็นไงเดี๋ยวก็จะมีอะไรมาบอกให้ลบคลิปไปอีกนั้นหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะมาประท้วงกันอีกโดยก็ต้องขอบคุณท่านทั้งหลายที่ยังติดตามกันอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมโดยช่วงนี้นั้นกระแสคลื่นความร้อนของโลกนั้นเต็มไปอย่างมากมายนะครับท่านผู้ชมโดยร้อนแต่40องศาขึ้นความร้อนแรกแห่งปีที่ออสเตรเลียโอ้โห ส่วนพยากรณ์อากาศของเราวันนี้นั้นอยู่ที่ พยากรณ์อากาศกรุงเทพ32 33
อุณหภูมิ 33 องศาและมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่ใน
ก็นับว่าน่าจะผิวก้านไม่เกรียมกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องรักษาสุขภาพท่านให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวออกไปไหนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยเพราะว่าวัคซีนที่เราหวังว่าจะได้เดือนกุมภาพันธ์วันที่14กุมภาพันธ์จะได้ฉีดนั้นอาจที่จะต้องเลื่อนไปเดือนมิถุนาครับท่านผู้ฟังที่เคารพก็จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนนะครับท่านวันนี้มันสะดุดสะลวนเล็กน้อยถึงปานกลางขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับสวัสดีครับท่าน